สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ จะมาเล่นนะ นะ โปเกมอนโกผมมันจับโปเกมอนไม่ได้ไม่รู้เป็นไรครับ มาเล่น GTA ภาค 4ครับ ความจริงไม่ใช่ GTA หรอกครับ กดรอสักครู่นะฮะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยครับ ผม จะได้แคสเกมครั้งแรกครับ ผมอยากรู้ครับผมชื่อเลเวติ้งนะครับ ผมอยากรู้ว่า ผมเพิ่ง โหลดมาแล้วผมก็เลยถ่ายเลยครับ นี่เลเวติ้งนะ มาก็ถือปืนเลย เจ้า ขอบคุณ ยังไม่มีเงินให้เลยนะ เดี๋ยวผมพาไปพักนะ เย้ ไม่ ไม่ ไม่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  เดี๋ยวลูกผมหมดนะ <laughs> ไม่ต้องสงสัยหรอกครับผมอยู่ปอะไรป.2ครับ นี่ฮะ อย่าไปเที่ยวนะครับ ตำรวจ เยอะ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  เจอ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  วันนี้ผมจะมา พามาทำภารกิจกันนะครับ เดี๋ยวทางออกอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นะฮะ มาทำภารกิจกันนะ หารถก่อนนะครับ อย่างแรก ต้องมีรถติดตัว เอ้า พอเดินมารถหายไปหมดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยยืมรถหน่อย นาย ขอขึ้นรถหน่อยนะ ออกไป ทำภารกิจตรงไหนที เดี๋ยวก่อนนะครับ นึงนะ อ๋อนั่นนะผมไม่ไป เละเป็นขี้ไม่เลย ถ้าผมมี นั่นนะครับ อะไรไม่รู้ครับลืมแล้ว ไม่เป็นไรหรอกครับไปเถอะ ว้าว คุณเห็นอะไรเมื่อกี้ไหมครับ รถมา รถมา โอ้วันนี้ ขอระบายความเครียดนะครับ วันนี้ปวดหัวอย่างมากเลยครับ อุ้ยอยากเห็นมัน มุมตาบักบริบันยังเลย ฮะ โอเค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  ขี้ขี้ ไม่ใช่ขี้ขี้นะ ไม่ เดี๋ยวตกน้ำ เล่นน้ำหน่อยเถอะ ขอเล่นน้ำหน่อย ว่ายน้ำลอยลอง เกลียดตอนมืดจริงๆ มองอะไรไม่เห็นเลยครับตอนมืด โอ้ ว่ายไปว่ายไปว่ายไป ว่ายไปว่ายไป ผมไม่เคยได้เรืออะไรแบบนี้เลยนะครับ ได้แต่ของมันยาอ่อน อุ๊ยเรือตำรวจ เอาเงิน เย้ มองแล้วไม่เห็นเลย โอ้ยไม่มีทางขึ้น โอ้ย ถ้า คุณผู้ชมไม่เห็นก็ ขออภัยนะครับ ถ้าทุกคนอยากดูพี่ผม แคสเกมก็ไปดูได้นะ พิมพ์ไว้ดาร์กแรปเบียนะ ไม่ใช่ดาร์กแรปเบียนะ อุ้ยสถานีตำรวจ ตายแหละ ตายแหละ ทีนี้ ตายเลยทีนี้ เดี๋ยว อ๋อยิงฉันให้ตายดิ ใครก็ได้ยิงฉันหน่อย ยิงให้ตายไปเลยยิงหน่อย ผมควรโหด ผมควรหืดปัง เก็บเลยดีกว่า ยิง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 อีก 2-3 นัดก็ตายแล้วครับ เย้ ดีโกโยตี บาดเจ็บนะฮะ เดี๋ยว ไม่ไป เอ้ยลูกเอ้ยลูกเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต่อยแม่งให้ตายไปเลย นี่ เกลียนจริงๆนะเนี่ยผมเนี่ย ยิง อายุวันโน สุขัง เย้ เรื่องจริงนี่อย่าไปฆ่าคนนะครับ ถ้าในเกมอะไรอย่างเงี้ยจะทำอะไรตามใจคุณก็ได้นะครับ
โค้กไม่มีมีแต่เอ็ก
นะฮะ
โค้กแบบขวดพลาสติก
เอาตายเลยตำรวจไล่ฆ่า ไม่ใช่ผมผมไม่รู้เรื่อง ผมไล่เก็บเงินคนเนา นี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอยืมรถคุณตำรวจด้วย บ๊ายบายแล้วครับ ผมยืมรถ บางทีอาจจะทำเป็นคนดีนะ ผมนี่คนเลว เอาเล่นนะฮะ ในเกมทำอะไรก็ได้นะ เรื่องจริงไม่อยากไปทำเลย บาป ผิดศีลนะ ไม่ ไม่ถึง ไม่อะไรนะไม่ต้องสงสัยไม่ถึง ไม่ เฮ้ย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  อะไรเนี่ย
เพิ่งจะมาแดก
ไม่รู้สิครับ
อยู่รอบแล้ว
มีมอเตอร์ไซค์ให้ขับไหมครับ ผมขอบอกเลยนะ มอเตอร์ไซค์ในเกมนี้
ไม่ต้องโก้
ไวยังกับ Fast <coughs> Fast 7นะ Fast 8ยังไม่ออก ออกสิคนบ้า คือรถ เอาไม่ ผมรู้ดาราทุกคนนั่นแหละครับ พี่ผมยังรู้เลยดาร์กแรปเบียร์ แล้วก็ อะไรไม่รู้มีคนเดียวเลยครับ เย้ เย้ โอ๊ย ผมฮะ เดี๋ยว ผม พา เดี๋ยวผมทำให้ถึงตอนมืดก่อน นะฮะ เดี๋ยวผมจะฆ่าคนนะ สักครู่ครับ นะเดี๋ยวผมนำจะต่อเลยนะ ไม่รู้นะฮะทำไมถึงรอตอนมืด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เย้บูด บางทีผมก็ถ่ายคลิปที่บ้านนอกนะ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพ ผมจะถ่ายคลิปนานพอสมควรนะ ไม่ตุ้ม เท่ป่ะ <laughs> ถ้าใครถามว่าผมมีแฟนยังตอบเลยครับไม่มี โอ้ย ผมบอกไปนะผมยังมีแฟนไม่ได้ผมอยู่ป.2 นี่คืออะไร ขออภัยด้วยนะครับแรก ครับ ไม่ ขี้เกียจทำ แล้วก็บองเพชรอะไรก็ไม่รู้สู้รถไม่ได้ดูดิ อย่าฉันไม่ให้นายไป ร้านกับข้าวอยู่ไหนมาเล่น ไม่ ร้านเซเว่น ซื้อ นี่โคตรแพงเลยเงินพอไหมน่ะ เงิน ไม่พอ ขออภัยนะ นะฮะดูไปก่อนนะ อะไรอะ จะให้ผมไปไหนอะ โอเคครับ โอเคครับแล้วผมจะไป แถว ตรง นี้นะ นี่นะ นะฮะ พอผมไม่ถึงปุ๊บ ผมจะตัดต่อนะถ้าไปถึงปุ๊บผมจะเลิกตัดต่อนะฮะ ตัดต่อเลย เดี๋ยวนะฮะผมลืมบอกไปว่า ผมจะ วันอาทิตย์ผมจะไม่ได้แคส นะฮะ นี่ผมก็แคสเหมือนเดิมเลยครับ ไปเถอะ อ้าวผมมาถึงแล้วนะครับ ไม่รู้ทำไมอะครับ ในรูป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มันเริ่มใหม่เลย ขออภัยนะครับมันเด้งครับ ไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ